สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้เรามาดูสูตร2ตัวบนตรงสูตรใหม่กันนะครับ พอสูตรเดินมาทั้งหมด4งวดนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับงวดประจำวันที่1สิงหาคมนะครับ ชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับเพราะว่าแนวทางมีเยอะมากมายนะครับ ยังไงก็เก็บไว้พิจารณาเปรียบเทียบกับสูตรอื่นๆกันได้นะครับ เรามาเริ่มคำนวณกันนะครับตั้งแต่งวดที่ออก205690นะครับ2ตัวล่างออก60นะครับ นี่ก็คือวันที่16มิถุนายนนะครับ ขออภัยนะครับ16พฤษภานะครับงวดนี้นะครับ นี่1มิถุนา16มิถุนา1กรกฎาคม16กรกฎาคมนะครับ ตั้งแต่ 16/5 นะครับ วิธีคิดสูตรหลักสิบนะครับ เราจะใช้ผลรางวัลในตำแหน่ง หลักแสน1ครั้งนะครับ บวกด้วยหลักร้อยบน3ครั้ง และบวกด้วยหลัก หน่วยบน1ครั้งนะครับบวกด้วยหลักสิบล่าง1ครั้งบวก3คงที่นะครับ6 3 18นะครับเราก็ได้2บวก8เป็น0 0บวก0เป็น0นะครับ0บวก6เป็น6 6บวก3คงที่นะครับ เลข9สูตรหลักหน่วยนะครับเราจะใช้หลักแสน2ครั้งนะครับ บวกด้วยหลักหมื่น1ครั้ง หลักหน่วยบน2ครั้งนะครับแล้วก็หลักสิบล่าง1ครั้งนะครับบวก1คงที่นะครับ2บวก2เป็น4นะครับ0บวก0เป็น0เราจะได้4บวก0เป็น0นะครับขออภัยนะครับ4บวก0เป็น4 4บวก0เป็น4 4บวก6เป็น0 0บวก1คงที่นะครับ ได้1นะครับ บวกเพิ่ม2แต้มนะครับ ก็จะเป็น3จับชุดนะครับก็จะเป็น91และ93ซึ่งผลรางวัลในงวดถัดมานะครับ3ตัวบนออก593นะครับ ก็เริ่มเข้าเป็นงวดที่1นะครับ แห้งเลยนะครับไม่ได้ปิดฝาไว้ งวดต่อมานะครับ5บวก5เป็น0 0บวก3เป็น3 3บวก4เป็น7 7บวก3เป็น0นะครับ สูตรที่2นะครับสูตรหลักหน่วย5บวก5เป็น0 0บวก3เป็น3 3บวก3เป็น6 6บวก3เป็น9 9บวก4เป็น3 3บวก1คงที่ เลข4กับ6นะครับ ก็จะเป็น04 06นะครับ ผลรางวัลงวดถัดมา3ตัวบนออก504นะครับ ก็เข้าเป็นงวดที่2นะครับ งวดต่อมานะครับ5บวก5เป็น0 0บวก5เป็น5 5บวก5เป็น0นะครับ0บวก4เป็น4 4บวก3เป็น7 7บวก3เป็น0นะครับ ขออภัยนะครับผิด สูตรหลักหน่วยนะครับ5บวก5เป็น0 0บวก1เป็น1 1บวก4เป็น5 5บวก4เป็น9 9บวก3เป็น2 2บวก1คงที่นะครับก็จะเป็น3บวกเพิ่ม2แต้มก็จะเป็น5นะครับ จับชุดนะครับ03 05ผลรางวัลในงวดถัดมาออก503นะครับ ก็เข้าเป็นงวดที่3สำหรับสูตรนี้นะครับ งวดต่อมานะครับ4บวก5เป็น9 9บวก5เป็น4 4บวก5เป็น9 9บวก3เป็น2 2บวก8เป็น0 0บวก3คงที่ได้3สูตรหลักหน่วยนะครับ4บวก4เป็น8 8บวก3เป็น1 1บวก3เป็น4 4บวก3เป็น7 7บวก8เป็น5 5บวก1คงที่นะครับเป็น6เราได้6กับ8นะครับสำหรับสูตรหลักหน่วยนะครับ จับชุดนะครับก็จะเป็น36และ38นะครับ ผลรางวัลในงวดถัดมาออก336นะครับ เข้าเป็นงวดที่4นะครับ งวดต่อมานะครับ3บวก3เป็น6 6บวก3เป็น9 9บวก3เป็น2 2บวก6เป็น8 8บวก2เป็น0 0บวก3คงที่นะครับก็จะได้3ในตำแหน่งหลัก10นะครับคือเลข3นะครับ สูตรหลักหน่วยนะครับ3บวก3เป็น6 6บวก6เป็น2 2บวก6เป็น8 8บวก6เป็น4 4บวก2เป็น6 6บวก1คงที่ได้7นะครับ เราก็จะได้7กับ9นะครับสำหรับสูตรหลักหน่วย ก็ ถ้าวัดดวงก็ไม่ต้องกลับก็จะเป็น37นะครับแล้วก็39 2ชุดนะครับ ก็ลองไปเลือกซื้อลอตเตอรี่กันดูนะครับ37 39นะครับในงวดประจำวันที่1สิงหาคมนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับที่จะนำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้นำไปพิจารณากันนะครับ ชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับเดี๋ยวก็จะมีอีกหลากหลายสูตรนะครับที่จะนำเสนอให้ในงวดนี้นะครับ ก็จะเน้นเป็นสูตรสั้นๆนะครับแต่ ก็น่าสนใจทุกสูตรนะครับ ก็คิดไว้หลายสูตรนะครับ ยังไงก็ ชอบก็ตามนะครับย้ำนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับทุกๆแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับอยู่ที่ดวงของเรานะครับ ที่จะเลือกสูตรที่เดินต่อและนำไปใช้ได้หรือไม่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกันมาจบคลิปนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ สำหรับสมาชิกที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ก็ กดติดตามกันไว้นะครับ กดสั่นกระดิ่งไว้นะครับเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะครับจากทางช่องนะครับที่จะนำเสนอให้ทั้งหวยลาวพัฒนานะครับแล้วก็หวยรัฐบาลไทยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ